안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่OMK K-pop ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มที่เรื่องของสาวๆ LE SSERAFIM กับข่าวใหม่ที่เป็นข่าวดีมากๆของสาวฟิมมี่ด้วยแล้วก็ของ Source Music ด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้มีการรายงานออกมาว่า LE SSERAFIM นั้นได้ทำการปลดหนี้ให้กับค่ายได้เรียบร้อยสำเร็จแบบร้อยเลยนะครับปลดหนี้ให้ Source Music ไปเลย จากการรายงานเนี่ยเขาได้บอกเอาไว้นะครับบอกว่า Source Music เนี่ยเป็นหนึ่งในค่ายของเครือ HYBE นั่นเอง และตอนนี้ Source Music นั้นก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับทำกำไรกับ Girl Group อย่าง LE SSERAFIM โดยในปี 2023 นะครับฟิมมี่นั้นได้ทำยอดขายสูงถึง 61.1 พันล้านวอน และสามารถสร้างกำไรเนี่ยได้สูงถึง 11.9 พันล้านวอนเลยนะครับและถ้าหากว่านำเอาสิ่งที่ฟิมมี่สร้างขึ้นหรือว่าทำได้มาในปี 2023 นี้ไปเทียบกันกับปี 2022 ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นอีกเรียกได้ว่ายอดขายนั้นหรือว่ากำไรเนี่ยโตขึ้นถึง 167.3% กันเลยนะครับสื่อเก่าเขาก็บอกว่าด้วยยอดที่พุ่งขึ้นขนาดนี้ทำให้ Source Music นั้นในตอนนี้เรียกได้ว่าหมดหนี้หมดสินไปแล้วเรียบร้อยนะครับไม่มีหนี้สินของค่ายอีกต่อไป หลุดออกจากภาวะหรือว่าสภาวะการขาดทุนได้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง หลังจากนี้ก็ทำกำไรกันรัวๆต่อไป เพราะว่าฟิมมี่นั้นยังคงปัง และก็เติบโตได้มากขึ้นกว่านี้ไปอีกไกลเลยนะครับเร็วๆนี้ก็จะได้ขึ้นโคเชล่าแล้วอีก ถ้าหากว่าขึ้นโชว์โคเชล่าปุ๊บ น่าจะตกแฟนอินเตอร์ได้เพิ่มมากมายแน่นอน เพราะแค่ตอนนี้เนี่ยทั้งแฟนเกาแฟนญี่ปุ่นแฟนอินเตอร์ของฟิมมี่ก็เยอะมากแล้วแต่ถ้าหากว่าขึ้นโคเชล่าปุ๊บสร้างความปังบนเวทีแฟนอินเตอร์เนี่ยเขาต้องตามมากันอีกเพียบเลยนะครับถือได้ว่าเป็นข่าวดีของฟิมมี่ต้อนรับโคเชล่ามากนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของทั้ง LE SSERAFIM หรือว่าชื่นชอบผลงานของ Source Music เนี่ยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ 안녕.